ดูเหลี่ยมป๊อกเดียวครับเสิร์ฟแปรครับสวนทุกอย่างครับ เหลี่ยมนี้จะไปเร็วหน่อยครับ ฝั่งเอไม้อัดครับฝั่งโน้นเป็นดาวสายบุญครับ แต้มตอนนี้นะครับเอไม้อัดครับตามอยู่หนึ่งต่อสามครับ หนึ่งต่อสามครับโยงไหมครับดาวหยอดเอ ดาวเอโอ้หัวดีครับ ไล่มาครับเป็นสองต่อสามครับ สองต่อสามครับโยงมาอีกครับ ดาวเอ ตะกร้อดีครับ
แล้วทักทายเพื่อนสมาชิกครับเราอยู่กันที่สนามสำมุดบางนานะครับ งานมาจับฉลากไทยนะครับ วันนี้เราที่เมือง
สามเท่ากันแล้วครับ
บางนา มาเปลี่ยนไม้เสิร์ฟครับที่ดาวสายบุญนะครับ ที่ดาวสายบุญกับเจ้าเอ๋สำมุดบางนา
สามเท่ากันครับเกมเสิร์ฟของเอครับ ดาวแปรมาครับเอหัว ดาวยังได้อยู่ครับ ออกไปเองครับลูกนี้
ฝั่งหันหลังมาถอดเสื้อนะครับเป็นเจ้าเอ๋สำพุทธบางนาฝั่งนู้นเป็น ดาวสายบุญนะครับ
เอาครับเกมเสิร์ฟของดาวบ้างครับ สามเท่ากันครับโอ้โห
เอาเปิด
ยังได้อยู่ครับไม่อยากเชื่อครับ
เอามุงออก
อือหือดิ้นไปเองครับเอครับ เอาเราขยับขึ้นนำอีกรอบครับ
พี่ดาวสายบุญแต้มขึ้นนำไปที่สี่ต่อสาม
สี่ต่อสามครับ
เอาพี่ดาวเสิร์ฟมา
ตัดหน้าขวาเอยังทันอยู่ครับดาวซ้ายออกครับ
แกออกเอาละครับอยู่ที่ฝั่งเจ้าเอ๋สำวุฒินะครับ เสิร์ฟดีมีโอกาสเป็นแต้มนะครับ
คู่นี้เคยเจอกันมานะครับในเหลี่ยมแปรข้ามฟรีนะครับ เป็นฝ่ายเอไม่อัดครับเอาชนะไปได้ครับ
เสิร์ฟไป
ออกหลังครับลูกนี้
ครับแล้วก็สิบกว่านาทีก็คงจบนะครับแล้วก็ป๊อกเดียวนะครับ สี่ต่อสามเอาเสิร์ฟ
สี่ต่อสามครับ เสิร์ฟซ้ายมาเอ
ไปเอาพี่ดาวแปรกลับ
ดาวโยงมาครับเอหัว
ไป
ดาวหยอดเอ
กลับไป
ดาวไม่ข้ามแล้วก็เอาแล้ว
โอ้
ล็อก เกมเสิร์ฟครับ
ชายบุญสูงด้วยนะครับ ตัดเมฆ เตก้าชัดเจนจ้าขอบคุณมากครับ ทายคุณบุญศรีด้วยนะครับ
สามต่อสี่ครับ
สามต่อสี่นะครับเอาดาวแปรกลับมาดาวเอ๋มงไป
ยอด
ดาวแปรเอาครับออกออกเอาแล้วครับแต้มไล่มาเท่ากันที่สี่ต่อสี่
เอาแล้วครับ
นะครับตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ
สี่เท่ากันครับ
เอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟเอาเรียบร้อยแล้วครับเจ้า
เสิร์ฟซ้ายโอ้โหดีมากครับลูกนี้
เอสังวุฒิบางนาขึ้นนำนะครับที่ห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่ครับ
ยังเหลือให้ดูอีกอยู่หลายคู่นะครับ แอดมินมาช้าแต่ก็มานะครับ เอาเสิร์ฟไป
จี้ซ้ายไปอีกครับดาว
ยาวเปิดหนึ่ง เอามงไปพี่ดาวแปรกลับมาเอามงไปเอาพี่ดาวแปร
สวนไปมาหัวไป ดาวอือหือกะน้ำหนักผิดครับ
เอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับตอนนี้
เอาแล้วครับครึ่งเกมครับเปลี่ยนฝั่งครับ ตลอดเลี้ยงน้ำหน่อยดิ เลี้ยงน้ำหน่อยดิโอ้โห ออกตัวได้ทันเลี้ยงน้ำหน่อย
น้ำไปหมดแล้วอ่ะ กว่า ลูกนั้นตีหัวก็สั้นแล้ว
หกต่อสี่ครับ
ได้นะบอกให้เสิร์ฟเข้าช่องก็ตายแล้ว
เอาแปรครับไปเอา
เอาแล้วครับไม่โดนครับตรงนี้
ไทยป๋าโชคชัยประวาสดีนะครับวันนี้แอดมินเพิ่งเลิกงานนะครับวันนี้ ทำงานนะครับไปส่งงานที่กองทุนตลาดไทยนะครับ
สี่ต่อหกครับ
เข้ามาสู่เกมใหม่ครับโอ้โหมือไปถูก
อือหือไม่ได้แต้มครับดาวครับ ตกเป็นรองครับตอนนี้ หกต่อสี่ครับ ไล่เส้นขวามาครับดาวแปรไป ออกครับ
เอาละครับแต้มขึ้นไปที่เจ็ดต่อสี่แล้วนะครับอ่านะครับขอบคุณท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับเมื่อกี้มันหลุดไปนะครับ
เจ็ดต่อสี่ครับแทงซ้ายมาครับดาวไม่ทันครับโอ้เคลื่อนตัวได้ช้ากว่านะครับ
คู่นี้ถือว่าเป็นออเดิร์ฟน้ำจิ้มนะครับสำหรับแอดมินเข้ามาช่วงเย็นนะครับ มาช้าแต่ก็มานะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามในเพจก็
แปดต่อสี่ครับ ไม่ข้ามนะครับ
ดาวแต้มตามนะครับสี่ต่อแปดนะครับ
สี่ต่อแปดครับ ตัด
ไป
หยอดครับเอ๊ะอืมดาวไม่วิ่งแล้วนะครับ
ห้าต่อแปด
ห้าต่อแปดครับ ตัดหน้าขวาบ้างครับเอ๊ะ
กลับมาเอาพี่ดาวแปรกลับไปเอ๋มงมา
เอ๋ถึงไหม ไม่ถึงครับเอาครับเสียแต้มครับ
เอาแล้วครับไล่มาเป็นหกต่อแปด ทายเจ้าเอกแสนแสงครับสวัสดีครับป๋าเจ้าเอก ก็ งานของเจริญราษฎร์วันที่เท่าไหร่นะ ก็ก็ประเพณีของเจริญราษฎร์อ่ะวันที่เท่าไหร่
หกต่อแปดครับ
พิมพ์มาบอกพ่อด้วย
โยงไว้ข้างหลังครับ ตะก้อลงครับ
ลงนะครับเจ็ดต่อแปด
เจ็ดต่อแปดครับ ตัดหน้าซ้ายเลยครับหยอดเอ๊ะไม่ข้ามครับ
นี่เราเจอกับพี่นิเตีย
แปดเท่ากันครับ ตัดขวาครับอือหือ
ไป เอาแปรกลับไปเอาโมงมา
เอ๋หัวมา
เอาแปร
แปะหยอดครับลูกนี้เอ๋ยังทันอยู่ดาว
ดาวแปรหยอด
แปะหยอดไม่ข้ามครับ
ข้ามเอาแล้วครับ อยู่ที่ฝั่งเจ้าเอ๋สามวุฒินะครับว่าจะหนเดียวจบหรือไม่ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับถ้าเสิร์ฟดีมีโอกาสเป็นแต้มนะครับเป็นข้อป๊อกเดียวนะครับ
เกมเสิร์ฟของเอมากครับ แปดต่อแปดครับ
เอ๋เสิร์ฟมา
เสิร์ฟตรงตัวครับดาวซ้าย
ดาวแปรกลับไปเอ๋ส่งมาพี่ดาวแปรกลับ
ดาวแปะขวาโอ้โหย้อนสอนครับลูกนี้
ฝั่งเจ้าเอ๋จะหากินลูกออกนะครับลูกไม่ออกนะครับลงเส้น
แปดต่อแปดครับ
แปดต่อแปดนะครับเอาเสิร์ฟไป
ตัดหน้าซ้ายอีกครับเอ๋
เอาแปรกลับมาเอาพี่ดาวโมงไป
อือหือทำไม่ได้ครับนี้เอา
เอาพี่ดาวแปรกลับไปเอาโมงมา
เอ๋หัว ดาวแปะซ้ายเอ๋หัว
เข้าไปเอาโมงมา ปักเข้าไป
อือหือโดดเหยียบเลยครับลูกนี้อ้าวขึ้นนำแล้วครับ
ไปแล้วครับเก้าต่อแปดนะครับ
เก้าต่อแปดครับ ตัดหน้าซ้ายครับหยอดดีครับ
ดาวแปรไปเอา
เอาครับย้อนสอนไปเอ๋ซ้ายดาว
เอาพี่ดาวมงเสียบ
อือหือฉลาดครับลูกนี้
เล่นไปแล้วครับสิบต่อแปด
หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ เป็นเหลี่ยมเล็กๆสนุกๆนะครับ ป๊อกเดียวทุกอย่างนะครับเสิร์ฟแปรครับสวนทุกจังหวะครับ ดาวสายบุญครับนำอยู่สิบต่อแปด
สิบต่อแปดนะครับ
ตัดหน้าขวาครับหลงลูกเสิร์ฟครับโอ้โห
ออกนะครับเอาแล้วครับขึ้นแท่นนะครับสิบเอ็ดต่อแปด
ยังเอามาได้ครับ เอาแล้วครับ
แล้วก็แต้มเดียวเกมนะครับเกมสิบสอง
ขึ้นแท่นครับ
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับเกมไม่เกม
ตัดหน้าขวาอีกครับหลงลูกเสิร์ฟอีกครับ
เรียบร้อยจบเกม
อื เสิร์ฟได้ดีครับเอาครับดาวสายบุญครับชนะครับ
เจ้าเอ๋สำวุฒิไปสกอร์สิบสองต่อแปดนะครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับตะกร้อโนเนมครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยว